พระเอกคิดถึงตอนที่พ่อทำงานเป็นคนก่อสร้าง บริษัทเลิกจ้างพนักงาน พ่อพระเอกรู้สึกเห็นใจที่บางคนเป็นเสาหลักของบ้าน หากถูกให้ออกจากงานจะเอาอะไรไปเลี้ยงครอบครัว จึงจัดแจงเป็นตัวตั้งตัวตี เรียกร้องค่าชดเชยจากบริษัท ที่แท้ไซต์งานนี้เป็นของบริษัทพ่อแม่นางเอก พ่อนางเอกคิดว่าจะไปพูดคุยกับพนักงานให้เลิกประท้วง และจ่ายเงินเพื่อให้เรื่องจบ แต่แม่นางเอกกลับไม่ยอมจ่ายแม้สักแดง แม่พระเอกมักจะออกไปเที่ยวดื่มเหล้าพบปะผู้ชายมากหน้าหลายตา ทำให้พ่อพระเอกไม่พอใจ ทั้งสองจึงทะเลาะกันบ่อยๆ วันหนึ่งแม่พระเอกเก็บข้าวของทิ้งลูกทิ้งผัวออกจากบ้าน พ่อพระเอกถูกบริษัทไล่ออก เพราะเพื่อนคนที่เขาทวงความยุติธรรมให้ กลับมาใส่ร้ายว่าเขารับสินบน พ่อพระเอกตกงาน เมียก็ทิ้ง จึงกินเหล้าเมาร้องไห้ พระเอกต้องเรียนรู้ที่จะแบกรับครอบครัวตั้งแต่อายุยังน้อย คืนหนึ่งในฤดูหนาว เมื่อเขาตื่นขึ้นมา ก็พบว่าพ่อนอนแข็งตายอยู่หน้าประตูบ้าน พระเอกพาเด็กใหม่ออกปฏิบัติการภาคสนามครั้งแรก ในการกำจัดรังต่อ เขาบอกหยางฉือกับอาอี้ว่า งานนี้ไม่ต้องลงมือให้เด็กใหม่จัดการเอง อาอี้ปากพะร่วง รู้สึกว่าวันนี้จะต้องมีเรื่อง เด็กใหม่ขอให้พระเอกถ่ายรูปออกปฏิบัติการครั้งแรก เพื่อจะเอาไปให้แม่ดู ขณะที่เก๊กท่ากลับพลัดตกจากบันได พระเอกรีบวิ่งเข้าไปรับจนถูกต่อต่อย ทำให้ต้องมาโรงพยาบาล นางเอกเข้ามาดูแผลแต่ไม่เห็นมีรอยแดงที่ใด เขาจึงบอกว่าถูกต่อต่อยที่ก้น นางเอกเรียกให้ถอดกางเกง พระเอกกระอักกระอ่วนที่จะเห็นพยาบาลสาวๆอยู่เต็มห้อง ลูกน้องนางเอกรู้งานจึงขอตัวออกไปก่อน พระเอกยังร้องขอให้หมอผู้ชายมาทำแผล นางเอกไม่คิดมาก เพราะในสายตาเธอไม่แบ่งแยกเพศคนไข้ พระเอกได้ยินก็ลุกขึ้นถอดกางเกง โดยไม่พูดพร่ำทำเพลง นางเอกถอนเหล็กในให้ก็แซวว่าเขาขี้อาย ระหว่างนั้นมีพยาบาลเข้ามาตามนางเอกไปดูคนไข้อาหารเป็นพิษ พระเอกตกใจรีบถกกางเกงขึ้นแทบไม่ทัน พระเอกออกจากโรงพยาบาลได้พบกับเยี่ยนเฉิน เขาเตือนพระเอกว่าอย่าคิดว่านางเอกกลับมาแล้วจะมีโอกาส เพราะเธอกับเขาแม้ยืนอยู่ข้างกันก็เหมือนมีกำแพงกั้นไว้ พระเอกบอกบังเอิญตนชำนาญในการเจาะกำแพงซะด้วย เยี่ยนเฉินด่าพระเอกอย่าทำตัวเหมือนหมาที่แกว่งหางไปมารอบๆนางเอก พระเอกตอบกลับว่าเขาเองก็ห้ามเธอไม่ได้ หากห้ามได้วันนี้คงไม่ต้องมาพูดกับตนอยู่ตรงนี้ ต่อให้เป็นครอบครัวก็ไม่มีสิทธิ์ยุ่มย่ามในชีวิตของเธอ พระเอกปากแซบไม่หยุด บอกลืมไปว่าเยี่ยนเฉินไม่ใช่พี่แท้ๆของนางเอก เอาเวลาไปจัดการเรื่องตัวเอง ก่อนจะมายุ่งเรื่องของคนอื่นดีกว่า วันนี้คือวันเกิดของเยี่ยนเฉิน ครอบครัวจึงรวมตัวกินข้าวฉลองวันเกิดให้เขา แม่ภูมิใจในตัวเยี่ยนเฉินที่ไม่เคยทำให้ผิดหวัง นางเอกมอบผีเสื้อสตาฟให้เป็นของขวัญวันเกิด เขาชอบมาก เพราะรู้สึกว่าตัวเองคล้ายกับสัตว์สตาฟสีสันงดงามแบบนี้ กระบวนการที่จะทำให้มันคงสภาพสวยงาม คือต้องทำให้มันตายทั้งเป็น คล้ายกับชีวิตของตน ที่ถูกแม่ขัดเกลาทีละนิด จนไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง เติบโตไปตามกฎเกณฑ์ที่แม่วางไว้ บางครั้งก็อยากจะขัดขืน แต่ก็ทำไม่ได้เพราะเป็นแม่ เยี่ยนเฉินวกกลับมาห้ามนางเอกไปหาพระเอกอีก เพราะความรักของทั้งสองคนเป็นไปไม่ได้ นางเอกไม่ต้องการให้เขายุ่งเรื่องของเธอ เยี่ยนเฉินไม่ต้องการให้นางเอกตัดขาดกับพ่อแม่เพียงเพราะผู้ชาย นางเอกไม่เข้าใจจะคบกับพระเอก เหตุใดต้องตัดขาดกับครอบครัว ในเมื่อตอนนี้พระเอกมีหน้าที่การงานที่ดี แถมยังเป็นคนดี เยี่ยนเฉินไม่คิดว่าเธอจะใช้เหตุผลนี้ไปเกลี้ยกล่อมแม่ได้ เธอจะคบกับใครก็ได้แต่ไม่ใช่พระเอก ในเมื่อจะยอมตัดขาดกับครอบครัวเพื่อผู้ชายแล้ว ทำไมคนนั้นจึงเป็นตนไม่ได้ นางเอกตกใจรีบตะโกนหาว่าเขาบ้าไปแล้ว เธอจะไม่ยอมทอดทิ้งครอบครัว และสำหรับเธอแล้ว เยี่ยนเฉินจะเป็นแค่พี่ชายตลอดไป เยี่ยนเฉินคิดถึงเรื่องในตอนวัยรุ่นที่เขาเอาใจใส่นางเอกทุกอย่าง แอบนำขนมมาให้กิน แม้เข้ามาในห้องเห็นภาพเยี่ยนเฉินช่วยเช็ดปากให้นางเอก ก็รู้ทันทีว่าลูกชายของตนไม่ได้คิดกับนางเอกแค่น้อง เธอจึงขอให้นางเอกเปลี่ยนนามสกุลเป็นแซ่เมืองตามครอบครัว เพราะกลัวคนอื่นจะเข้าใจว่าบ้านนี้มีสะใภ้แซ่สี่ แม้นางเอกจะอยากใช้แซ่เดิม แต่ก็จำต้องเปลี่ยนเป็นแซ่เมืองตามใจแม่ เยี่ยนเฉินไม่อยากให้นางเอกเปลี่ยนแซ่ แต่แม่รู้ดีว่าเขาคิดอะไรอยู่ จึงต้องการตัดไฟเสียแต่ต้นลม หากนางเอกยังอยากอยู่บ้านนี้ก็ต้องเปลี่ยนแซ่ ไม่งั้นจะส่งเธอไปอยู่ที่เมืองนอก เยี่ยนเฉินมาดื่มเหล้าที่บาร์ของอี้เซียวเพื่อคลายกลุ้ม ลูกค้าลวนลามสาวเสิร์ฟจนเป็นเรื่องเป็นราว ดูถูกว่าพวกเธอมาทำงานแบบนี้ก็เพื่อเงิน จึงควรจะยอมลูกค้าทุกอย่าง เย่จือเข้ามาขวาง และด่าว่าพวกเธอตั้งใจทำงานหาเงิน ไม่มีทางชายตาแลผู้ชายที่พ่อแม่ไม่สั่งสอนอย่างพวกเขา ทำให้ลูกค้าโกรธจนผลักเธอล้ม เย่จือคว้าขวดเหล้าจะตีหัว อีเสี่ยวเข้ามาขวางไว้ บอกเหล้ามันแพง ลูกค้าตะโกนให้เธอขอโทษ เยี่ยนเฉินที่กำลังอารมณ์ไม่ดี จึงคว้าขวดเหล้าตีหัวลูกค้าคนนั้นแล้วเข้าตะลุมบอน อีเซียวมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดว่าเขาลวนลามผู้หญิงก่อน ทำให้ลูกค้านักเลงไม่อยากมีเรื่อง เยี่ยนเฉินเรียกคนขับ และเป็นเย่จือที่รับงานนี้ เยี่ยนเฉินเห็นเธอทำงานมากมาย เพราะต้องการเงิน จึงชวนมาทำงานที่ได้เงินดีกว่า เย่จือออกตัวไว้ก่อนว่าจะไม่ยอมทำงานที่ขัดกับอุดมการณ์ของตนเอง แม้จะได้เงินเยอะก็ตาม เกิดเหตุเพลิงไหม้ พนักงานดับเพลิงรีบแต่งตัวออกรถไปยังสถานที่เกิดเหตุ แม้คนแจ้งเหตุจะบอกว่าในกองเพลิงไม่มีคนอาศัยอยู่ แต่พระเอกก็สั่งลูกน้องคอยดูให้ดี เจียงอี้ใช้โดรนขึ้นถ่ายภาพจากด้านบน ส่วนพระเอกเมื่อควบคุมเพลิงได้แล้ว ก็เตรียมตัวเข้าไปดูเผื่อมีคนเร่ร่อนอาศัยอยู่ กล้องที่โดรนของเจียงอี้ไม่ทำงาน อาจเพราะโดนความร้อนมากเกินไป พระเอกเห็นว่าด้านในมีขวดวางเยอะแยะ เหมือนจะเอาไปขาย จึงเรียกลูกน้องให้ใส่ชุดบุกเข้าไปในกองไฟ เจียงอี้เรียกหาคนไปช่วยพระเอก อาอี้จึงเรียกต้าเผิงให้เข้าไปกับตน และย้ำให้เชื่อฟังคำสั่งทุกอย่าง พระเอกและทีมบุกเข้าไปในบ้านเก่า พบว่าในนั้นมีคนติดอยู่ข้างใน จึงแจ้งเจียงอี้ให้รู้ พระเอกพบว่ามีเด็กน้อยนอนกอดตุ๊กตาอยู่ เวลาผ่านไปนานแล้วเขายังไม่ออกมา เจียงอี้จึงวิทยุเรียก แต่เขาก็ไม่ตอบ ทีมของอาอี้ที่ส่งให้เข้าไปช่วยพระเอกยังหาตัวเขาไม่พบ สักพักพระเอกกับหยางฉือพาเด็กและคนชราออกมาได้สำเร็จ พระเอกรีบพาเด็กน้อยส่งโรงพยาบาล ส่วนหญิงชราที่มาด้วยกันเสียชีวิตแล้ว เขาจึงหวังให้นางเอกช่วยเด็กหญิงให้รอดชีวิต หลังจากเกิดเหตุ อุปกรณ์ไฮเทคที่เจียงอี้นำมาใช้ มอดไหม้ไปพร้อมกับกองเพลิง เขาจึงออกตัวว่าของไม่มีปัญหา เป็นที่ฝีมือบังคับของตนมากกว่า ต้าเผิงตระหนักแล้วว่าการต่อสู้ในสนามจริงนั้นหนักหน่วงเพียงใด พระเอกกลับมาบอกข่าวร้ายว่าหญิงชราไม่รอด หยางฉือเสียใจ เจียงอี้รู้แล้วว่าประสบการณ์ของคนนั้นสำคัญกว่าของไฮเทค และการฝึกฝนอย่างหนักเป็นสิ่งจำเป็น เขาถามพระเอกว่าสิ่งที่ต้องทำหลังจากจบภารกิจคืออะไร พระเอกหันไปดูทีมงาน ปรากฏว่าทุกคนยังอยู่กันครบ ก็ชวนไปกินข้าว ด้านนางเอกที่กำลังวินิจฉัยว่าควรจะเฝ้าสังเกตอาการก่อน เพราะเด็กสูดควันพิษเข้าไปเป็นจำนวนมาก แต่ซือเจียแย้งว่าผลอัลตราซาวด์บอกว่ามีเลือดคั่งใต้เยื่อหุ้มตับ จึงต้องทำการผ่าตัด เนื่องจากข่าวไฟไหม้และนักดับเพลิงช่วยชีวิตเด็กออกมาได้ ทำให้ประชาชนคาดหวังว่าเด็กคนนี้จะรอด นางเอกในฐานะเจ้าของไข้จึงรับประกันว่าจะทำให้ดีที่สุด เพื่อรักษาชื่อเสียงของโรงพยาบาลไว้ ซือเจียเป็นห่วงว่าหากนางเอกทำไม่สำเร็จ จะเป็นการทำลายอนาคตการเป็นหมอของเธอเอง นางเอกขอให้มั่นใจ ซือเจียบอกบางทีก็อิจฉาที่นางเอกมีฐานะทางบ้านดี ถึงได้มั่นใจขนาดนี้ นางเอกแย้งว่าความมั่นใจมาจากความเป็นมืออาชีพของเธอเอง ไม่เกี่ยวกับฐานะทางบ้าน พระเอกพาลูกทีมมากินไก่ทอด ต้าเผิงเห็นสาวเข้าไปซื้ออาหารในร้านก็มองตาไม่กระพริบ จนเพื่อนแซวว่าแอบเหล่สาว ต้าเผิงพูดเสียงดังว่าตนก็อยากจะมีแฟนบ้าง เพื่อนสอนว่าไม่มีรถไม่มีเงินไม่มีบ้าน แถมไม่หล่อ ใครที่ไหนจะมาสนใจ หมอสีลงจากเครื่องก็รีบมาที่ห้องคนป่วยทันที นางเอกรายงานการรักษาให้ฟัง เมื่อรู้ว่านางเอกตัดสินใจไม่ทำการผ่าตัด ก็ชมเชยว่าตัดสินใจได้ถูกต้อง และเด็กน้อยจะฟื้นขึ้นในไม่ช้า นางเอกรีบส่งข้อความบอกพระเอกว่าเด็กปลอดภัยแล้ว เจียงอี้รู้ว่าเมื่อก่อนพระเอกเคยเป็นทหารพิทักษ์ชายแดน ทำไมจู่ๆจึงมาทำงานนี้ พระเอกไม่ยอมตอบ ระหว่างนั้นเจียงอี้ได้รับข้อความว่าเด็กปลอดภัย พระเอกขิงว่ารู้อยู่ก่อนแล้ว เจียงอี้เล่าต่อว่าพ่อแม่ของเด็กคนนี้ทิ้งไป จึงบ่นว่าโลกนี้มีพ่อแม่แบบนี้ที่ไหนกัน พระเอกได้ฟังก็คิดถึงเรื่องของตนเอง ครั้งหนึ่งเขาเคยแอบไปหาแม่ และพบว่าเธอกำลังเลี้ยงเด็กชายคนหนึ่งที่อายุไล่เลี่ยกับตนเอง นางเอกมาเยี่ยมเด็กน้อย เธอถูกคนจับลงเรือมา และได้มาอาศัยอยู่กับคุณยาย ที่ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด ตอนนี้สื่อกำลังตามหาพ่อแม่ของเธอไปทั่ว สื่อรอสัมภาษณ์นางเอกเรื่องเด็กน้อยที่ถูกพ่อแม่ทิ้งไป นางเอกออกความเห็นว่าคนที่ทอดทิ้งลูกไปแต่แรกจะตามกลับมาทำไม บางทีชีวิตต่อไปที่ไม่มีแม่ของเด็กน้อยอาจจะดีกว่าก็ได้ พระเอกออกจากลิฟต์มาก็ได้ยินสิ่งที่เธอพูด พระเอกเอาตุ๊กตามาคืนเด็กน้อย และซื้อกาแฟมาให้นางเอก เขาได้ยินว่าเธอตัดสินใจไม่ผ่าตัดให้เด็ก ก็ถามว่ากลัวจะรักษาผิดพลาดไหม เธอจึงถามกลับว่าตอนที่เข้าไปช่วยเด็กในกองไฟเคยกลัวตายบ้างไหม พระเอกไม่ได้คิดอะไร แค่จะต้องทำให้ดีที่สุด แต่ที่จริงก็กลับมากลัวทีหลัง แล้วหันไปยิ้มน้อยๆ ให้กำลังใจนางเอกบอกว่าสู้ๆ นางเอกเห็นเขากลายเป็นคนอ่อนโยนขึ้น พระเอกจึงบอกว่าก่อนนี้เธอไม่สังเกตเห็นเอง นางเอกมอบตุ๊กตาคืนให้เด็กน้อย เธอดีใจมาก พระเอกแอบมองอยู่ที่ช่องประตู ก็คิดถึงเรื่องตอนมัธยม นางเอกพาเขาไปหาแม่ พบว่าแม่กำลังอยู่กับสามีใหม่ เขารู้สึกเสียใจและปฏิเสธว่าเธอไม่ใช่แม่ตน นางเอกปลอบใจโดยจะให้เงินเขา เพราะแม่บอกว่าเงินซื้อความสุขได้ ตัดมาที่ปัจจุบันที่ยังไม่สามารถติดต่อพ่อแม่เด็กน้อยได้ พระเอกบอกพ่อแม่แบบนั้นไม่พบก็ไม่เป็นไร สังคมปัจจุบันเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะใช้ชีวิตได้ นางเอกกำลังจะนัดพระเอกในวันเสาร์ ก็พอดีแม่โทรมาบอกว่าจะนัดให้ไปพบกับแม่ของเจียงอี้ เธอจึงจำใจต้องขอโทษพระเอกที่เสาร์นี้ไม่ว่างแล้ว แม่เจียงอี้เห็นนางเอกเป็นหมอมีงานยุ่ง ก็รู้สึกว่าเหมือนกับลูกชายตนที่ก็ยุ่งอยู่ตลอด จะเจอทีไรก็ยากลำบาก ฝ่ายเจียงอี้ก็ได้ไปพบกับพ่อแม่ของนางเอก หลังจากคุยกับพ่อแม่แต่ละฝ่ายจบลง เจียงอี้ได้คุยกับนางเอก เธอถามตรงๆว่าเขาชอบเธอไหม เจียงอี้เห็นว่าเธอก็ดี แต่ถ้าถามว่าชอบไหม ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้น เพราะเพิ่งจะรู้จักกัน นางเอกจึงบอกว่าเธอมีคนที่ชอบแล้ว แต่พ่อแม่คัดค้าน เขาจึงอยากจะช่วยเธอ เมื่อสองครอบครัวได้กินข้าวด้วยกัน แม่นางเอกต้องการให้นางเอกกับเจียงอี้ได้พบกันบ่อยๆ แต่เจียงอี้ก็รีบบอกว่าลางานไม่ได้ คงไม่ค่อยได้เจอกัน เวลาทำงานตนก็ไม่มีอุดมการณ์อะไรมาก ทำงานที่ตนชอบให้ดีก็พอ จนแม่ของเขารู้สึกกระอักกระอ่วน ที่ลูกชายพูดขัดแม่นางเอกไปซะหมด แต่นางเอกกลับพอใจและแอบยกนิ้วให้ แม่เจียงอี้รู้ว่าลูกชายแปลกไป เขาจึงบอกว่านางเอกก็ดี แต่รู้สึกไม่ชอบแม่ของนางเอก เพราะไม่ให้เกียรติในอาชีพของตน นางเอกได้รู้จากอีเซียว่าคืนวันเกิดของเยี่ยนเฉิน เขามาดื่มเหล้าที่นี่และมีเรื่องชกต่อย จึงเดาว่าทะเลาะกับเธอเรื่องพระเอก เขาเห็นนางเอกกับพระเอกตัดกันไม่ขาดสักที จึงบอกให้ลองคบไปเรื่อยๆ แต่นางเอกไม่กล้าเริ่ม เพราะหากล้มเหลวขึ้นมา ความทรงจำในอดีตก็ถูกทำลายไปด้วย แล้ว อี พี ที่ สิบสี่ ก็จบลง ติดตามกู้ภัยรักนักดับเพลิง อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ